อยากรวยให้เริ่มจากให้ ฟังแล้วเข้าใจจักรวาลแห่งความมั่งคั่ง บทนำ อยากรวยให้เริ่มจากให้ คำพูดนี้อาจฟังดูขัดแย้งกับความเข้าใจของใครหลายคน เราถูกสอนให้เก็บออม เราถูกกระตุ้นให้สะสม เราถูกผลักดันให้แข่งขัน เพื่อให้ได้มากกว่าคนอื่น แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ร่ำรวยอย่างมั่นคง โดยเริ่มต้นจากการให้ แล้วคำว่าให้คืออะไร ทำไมมันถึงเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้เป็นเศรษฐี ทำไมบางคนยิ่งให้ยิ่งได้กลับคืน และทำไมบางคนยิ่งกอดไว้ยิ่งขาดแคลน วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะความลับของจักรวาล ผ่านกฎแห่งการให้ เพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่มั่งคั่งในใจ มั่งคั่งในปัญญา มั่งคั่งในบุญ และมั่งคั่งในทางชีวิต ข้อที่หนึ่ง ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่เกี่ยวกับความรวย เมื่อพูดถึงคำว่ารวย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงตัวเลขในบัญชี นึกถึงบ้านหลังใหญ่ รถหรู เสื้อผ้าแบรนด์เนม และการใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นคือผลลัพธ์สุดท้าย ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง ความรวยที่แท้จริง เริ่มต้นจากแนวคิด และหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดคือ การให้ก่อนที่จะได้รับ ข้อที่สอง ทำไมการให้ถึงสำคัญ การให้ไม่ใช่การเสียเปรียบ ไม่ใช่การทำบุญแบบขาดทุน แต่คือการปล่อยพลังงานแห่งความมั่งคั่งออกไป เพื่อให้จักรวาลสะท้อนคืนกลับมา ทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงาน และพลังงานย่อมเคลื่อนไหวเป็นวงกลม สิ่งที่คุณให้คือสิ่งที่คุณจะได้รับ แต่จะได้รับในรูปแบบที่มากกว่า และมักจะกลับมาในเวลาที่ไม่คาดคิด ข้อที่สาม การให้ใน ห้า ระดับ ระดับที่หนึ่ง การให้สิ่งของ เช่น เงิน ทรัพย์ อาหาร หรือของใช้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด ระดับที่สอง การให้เวลา การเสียสละเวลาฟังปัญหาคนอื่น การใช้เวลาสอน แบ่งปัน หรือช่วยเหลือ ระดับที่สาม การให้โอกาส การยื่นมือให้ใครสักคนลุกขึ้นมา การชี้ทางหรือเปิดประตูบานหนึ่งในชีวิตของใครบางคน ระดับที่สี่ การให้กำลังใจ คำพูดดีๆ รอยยิ้ม หรือการเป็นแรงใจในวันที่คนอื่นหมดหวัง ระดับที่ ห้า การให้อภัย คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความโกรธ เพื่อให้ใจได้เป็นอิสระและเดินต่อได้อย่างสง่างาม ข้อที่ สี่ ตัวอย่างจริง คนที่ร่ำรวยจากการให้ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เริ่มจากการไล่ล่าทรัพย์สิน แต่เริ่มจากการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น เช่น บิล เกตส์ ที่แม้จะรวยจากเทคโนโลยี แต่หลังจากนั้นเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับการให้ หรือแม่ชีเทเรซาที่ไม่มีทรัพย์สินใดๆ แต่คนทั่วโลกยกย่องว่ามั่งคั่งที่สุดในด้านจิตใจ ความร่ำรวยนั้นมีหลายมิติ และการให้คือกุญแจที่ไขประตูทุกบานได้จริง ข้อที่ ห้า อยากให้แต่กลัวขาด นี่คือความกลัวที่คนส่วนใหญ่มี ถ้าฉันให้แล้วฉันจะเหลืออะไร คำตอบคือ คุณจะเหลือใจที่มั่งคั่ง และนั่นคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งดีๆ จักรวาลไม่เคยให้ของขวัญกับคนที่กำแน่น แต่จะมอบทุกอย่างให้กับผู้ที่เปิดมือออกเพื่อแบ่งปัน ยิ่งคุณให้แบบไม่หวังผลตอบแทน ผลตอบแทนจะยิ่งกลับมามากกว่าที่คิด ข้อที่ หก การให้ไม่จำเป็นต้องรอให้มีมากก่อน หลายคนเข้าใจว่า พอฉันรวยก่อนแล้วจะเริ่มให้ แต่ความจริงตรงกันข้าม จิตที่พร้อมให้ตั้งหากคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง ไม่ต้องมีเงินล้าน ไม่ต้องมีทรัพย์สินล้นเหลือ ก็สามารถเริ่มให้ได้ทันที แค่รอยยิ้มให้ใครสักคน แค่คำพูดดีๆที่ปลอบใจ แค่แบ่งอาหารจานเล็กให้คนที่หิว ทั้งหมดนี้คือการให้ที่เปลี่ยนพลังงานของชีวิตได้แล้ว ข้อที่ เจ็ด การให้แบบรู้ทิศทาง บุญที่ไม่สูญเปล่า การให้มีสองแบบ แบบแรกคือให้ไปโดยไม่ดูว่าใครเป็นผู้รับ แบบนี้แม้จะได้บุญ แต่ผลของบุญอาจเจือจาง แบบที่สองคือให้กับผู้ที่ควรให้ ให้ถูกคน ถูกที่ ถูกเวลา และถูกทำ เช่น ให้กับคนที่นำไปต่อยอดได้ ให้กับผู้ที่ศรัทธา หรือให้กับคนที่นำสิ่งนั้นไปแบ่งต่อ การให้แบบมีปัญญาจึงนำมาซึ่งพลังบุญมหาศาล เป็นการหว่านเมล็ดลงดินที่อุดมสมบูรณ์ และจะงอกงามอย่างมั่นคงในเวลาไม่นาน ข้อที่ แปด กฎแห่งกรรมและพลังของการให้ ในพระพุทธศาสนามีหลักกรรมที่พูดถึงเสมอว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย ผู้ให้ย่อมได้รับการตอบแทนในทางที่ดี การให้คือการปลูกกรรมดี คือการสร้างเหตุอันประเสริฐ ที่จะย้อนกลับมาเป็นผลลัพธ์ที่งดงามในชีวิต ใครให้รอยยิ้มจะได้มิตรสหาย ใครให้ความช่วยเหลือจะได้ความร่วมมือ ใครให้ทรัพย์จะได้ทรัพย์คืนมาอย่างเหนือคาดหมาย นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นกฎแห่งจักรวาลที่แม่นยำ เป็นระบบตอบสนองของพลังงานที่แนบแน่นกับกฎแห่งกรรม ข้อที่ เก้า อย่าดูถูกการให้เล็กๆ คนส่วนใหญ่เผลอละเลย เพราะคิดว่า ของแค่นี้จะมีค่าอะไร คำพูดธรรมดาธรรมดาใครจะใส่ใจ แต่จริงๆ แล้ว โลกใบนี้เปลี่ยนเพราะสิ่งเล็กๆ นี่แหละ คำพูดให้กำลังใจหนึ่งประโยค อาจช่วยชีวิตคนที่คิดสั้น การแบ่งข้าวให้เด็กหิวหนึ่งมื้อ อาจทำให้เขามีแรงเดินต่อจนมีอนาคตที่ดี การช่วยแบกของให้ผู้สูงวัย อาจทำให้วันทั้งวันของเขายิ้มได้ทั้งวัน ไม่มีการให้ใดไร้ความหมาย หากเกิดจากใจที่บริสุทธิ์ ข้อที่ สิบ ยิ่งให้ยิ่งเติมเต็มตัวเอง คนที่ให้บ่อยๆ จะพบว่าชีวิตเขาไม่รู้สึกขาดเลย เพราะทุกครั้งที่ให้จิตใจจะถูกเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง เป็นความอิ่มที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จากข้างใน คุณอาจไม่รู้ว่าทุกครั้งที่แบ่งปัน คือคุณกำลังส่งพลังให้ตัวเองเช่นกัน เหมือนกับการเปิดก๊อกน้ำ แม้จะไหลออก แต่ระบบก็จะดึงน้ำใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ไม่มีวันแห้ง ข้อที่ สิบเอ็ด การให้เป็นวิถีชีวิตของคนมั่งมี ลองสังเกตดูให้ดี เศรษฐีที่ยั่งยืนไม่ใช่คนที่หาเก่งอย่างเดียว แต่เขาให้อย่างมีระบบ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิ การสร้างโรงเรียน ทุนการศึกษา หรือแม้แต่การแบ่งปันความรู้ เพราะเขาเข้าใจว่าการให้คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ยิ่งให้ยิ่งมีคุณค่าในใจผู้คน ยิ่งให้ยิ่งเป็นที่เคารพ และยิ่งให้ยิ่งดึงดูดโอกาสที่ใหญ่กว่าเข้ามาในชีวิต ข้อที่ สิบสอง ใจที่ให้คือใจที่ใหญ่กว่าทรัพย์สิน คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ถือครองอะไร แต่อยู่ที่ใครรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้เรา การมีเงินล้านอาจสร้างความน่าประทับใจชั่วคราว แต่การมีจิตที่พร้อมให้คือสิ่งที่ประทับอยู่ในใจคนอื่นไปตลอด เราทุกคนต่างเคยเจอคนรวยที่เย็นชา และคนธรรมดาที่ใจดีจนรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้พบ เพราะสิ่งที่หลงเหลือในใจคนอื่น ไม่ใช่จำนวนเงินที่เรามี แต่คือความรู้สึกที่เราเคยให้แก่เขา ข้อที่ สิบสาม การให้คือการสร้างชื่อเสียงโดยไม่ต้องพูด เวลาที่คุณให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน โลกจะจำ ไม่ใช่แค่คนรอบตัว แต่ชื่อของคุณจะถูกกล่าวถึงในวงที่กว้างขึ้น ด้วยความเคารพ ไม่ใช่ความกลัว การสร้างชื่อเสียงด้วยเงินอาจทำได้เร็ว แต่จะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในขณะที่ชื่อเสียงจากการให้จะฝังรากในใจคนได้นานจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ข้อที่ สิบสี่ ให้เท่ากับสร้างกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลมีพลังงานของความไหลเวียน เมื่อใดที่คุณให้ คุณกำลังเข้าร่วมกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ คนที่ไม่เคยให้ คือคนที่ตัดขาดตัวเองออกจากวงจรพลังงานดี เปรียบเสมือนสระน้ำที่ไม่ไหลเข้าไหลออก ย่อมเกิดการเน่าเสีย แต่คนที่ให้เสมอเปรียบเหมือนแม่น้ำที่แม้จะไหลออกตลอดเวลา แต่ก็ไม่เคยแห้งเหือด ข้อที่ สิบห้า ให้มาก ยิ่งได้มากแบบไม่คาดหวัง สิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวนที่ให้ แต่เป็นจิตที่ให้ต่างหาก คุณอาจให้เงินเพียง สิบ บาท แต่ถ้าให้ด้วยใจทั้งหมดที่คุณมี ผลแห่งบุญนั้นใหญ่กว่าคนที่ให้หลักแสน แต่ใจไม่ได้เชื่อมกับสิ่งที่ให้เลย การให้แบบมีศรัทธาคือการยืนยันว่า ฉันเชื่อในความดี และความเชื่อนั้นจะสร้างพลังส่งกลับมาอย่างมหาศาล ข้อที่ สิบหก ให้ไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อเราเอง คนจำนวนมากเข้าใจว่าการให้คือการช่วยคนอื่น แต่ในความจริงลึกที่สุด การให้คือการเปลี่ยนภายในของตัวเอง เมื่อเรารู้จักเสียสละ เรากำลังทำลายความยึด เมื่อเรารู้จักแบ่งปัน เรากำลังปล่อยวางความตระหนี่ และเมื่อเรารู้จักให้โดยไม่หวังผล เรากำลังฝึกใจที่อิสระ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อลดความทุกข์คนอื่นเท่านั้น แต่เพื่อให้ตัวเราหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเช่นกัน ข้อที่ สิบเจ็ด ให้ด้วยความรักไม่ใช่หน้าที่ บางคนให้เพราะถูกบังคับ บางคนให้เพราะกลัวบาป บางคนให้เพราะอยากได้ชื่อเสียง แต่การให้ที่บริสุทธิ์ที่สุดคือการให้เพราะอยากเห็นคนอื่นดีขึ้นจริงๆ ให้ด้วยหัวใจที่เมตตา ให้ด้วยความรักที่ไม่ผูกมัด ให้โดยไม่หวังคำขอบคุณ แบบนั้นคือการให้ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ข้อที่ สิบแปด ทุกศาสนาล้วนสอนให้ให้ ในศาสนาพุทธมีคำว่าทานเป็นหนึ่งในหลักธรรมสำคัญ ในศาสนาคริสต์การให้คือการแสดงถึงความรักของพระเจ้า ในศาสนาอิสลาม การแบ่งปันต่อผู้ขัดสนคือสิ่งที่ทำให้จิตสะอาด ทุกศาสนาไม่เคยสอนให้ยึดไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่สอนให้แบ่ง แบ่ง และแบ่ง เพราะมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียว แต่เกิดมาเพื่อเชื่อมโยงและแบ่งปัน ข้อที่ สิบเก้า การให้กับสัตว์ก็สร้างบุญได้เช่นกัน คนจำนวนมากมองข้ามสิ่งนี้ การให้น้ำ ให้อาหารกับสัตว์ หรือแม้แต่ช่วยชีวิตสัตว์ตัวหนึ่ง คือการสร้างความเมตตาในใจเราเอง ไม่ต้องมีคำพูด ไม่ต้องมีการขอบคุณ แต่จิตวิญญาณของการให้จะขยายออก คนที่ให้กับสัตว์โดยไม่รังเกียจ คือคนที่ใจอ่อนโยน และคนที่มีใจอ่อนโยน ย่อมมีพลังดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิต ข้อที่ ยี่สิบ ให้กับตัวเองก่อนก็ไม่ผิด หลายคนเหนื่อยล้า เพราะเอาแต่ให้กับคนอื่น จนลืมดูแลตัวเอง อย่าลืมว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สมควรได้รับการดูแล คุณมีสิทธิ์พัก คุณมีสิทธิ์รักตัวเอง คุณมีสิทธิ์ให้อภัยความผิดพลาดของตนเอง ให้ความเข้าใจตัวเอง ให้เวลาอยู่กับใจของตน ให้คำปลอบโยนในวันที่พลาดพลั้ง เมื่อคุณเติมเต็มตัวเองได้ คุณจะให้คนอื่นอย่างไม่รู้จบ ข้อที่ ยี่สิบสอง การให้ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องประกาศ ในยุคที่ทุกคนโพสต์ทุกอย่าง บางครั้งการให้กลายเป็นการแสดงมากกว่าความตั้งใจ การให้ที่บริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องมีคนรู้ ไม่จำเป็นต้องบันทึกภาพ ไม่จำเป็นต้องรอคำชม เพราะแค่ได้ให้ใจเราก็อิ่มพอแล้ว ข้อที่ ยี่สิบสอง การให้ช่วยชำระใจให้ใสขึ้น ทุกครั้งที่เราให้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือ ใจเราจะเบาลง ความหวงจะค่อยๆหาย ความตระหนี่จะค่อยๆละลาย และความเมตตาจะค่อยๆเติบโต ใจที่ใสคือแม่เหล็กของความดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโชค เงิน สุขภาพ หรือมิตรภาพ ข้อที่ ยี่สิบห้า ให้คือการปลูกเมล็ดแห่งปาฏิหาริย์ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าของที่คุณให้ไปในวันนี้จะกลับมาเป็นอะไรในวันข้างหน้า ของที่คุณให้กับเด็กยากจนคนหนึ่ง อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ คำพูดปลอบใจของคุณในวันนี้อาจกลายเป็นแรงผลักดันให้คนคนหนึ่งรอดชีวิต ทุกการให้
ความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มจากใจที่เปิดกว้าง เมื่อคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกได้ว่า ความรวยไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินในมือ แต่อยู่ที่พลังงานของใจ ใจที่คิดให้ ใจที่อยากเห็นคนอื่นดีขึ้น ใจที่ไม่ยึดติด ใจที่พร้อมปล่อย นั่นแหละคือหัวใจของเศรษฐีที่แท้จริง และเมื่อใดก็ตามที่คุณเปิดใจให้กับการให้ โลกนี้จะเปิดประตูแห่งพรสวรรค์ เปิดประตูแห่งโอกาส และเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งให้กับคุณในแบบที่ไม่คาดฝัน ขอให้คุณเป็นผู้ให้ที่มีความสุข และเป็นผู้รับที่เปี่ยมด้วยเมตตาในทุกๆวันของชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว การให้ไม่เคยทำให้ใครจน มีแต่จะพาคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้น มั่นคงขึ้น และสว่างไสวขึ้นเสมอ